วันนี้เรามาทำโรงแรมต่อกันให้เสร็จนะครับ ไม่เสร็จก็คือมันมีไปเรื่อยๆนั่นแหละ เรามาทำต่อ มีชั้น2นะฮะ เราต้องขึ้นไปชั้น2รู้แล้ว เกมนี้มีเพลงไหมนะจำไม่ได้ ขึ้นยากมาก โอเคมา สร้าง เอ้ย อันนี้เหมือนเป็นที่ทำอาหารแฮะ
ฟ้าโหล มีสระน้ำมาแล้วนะฮะ ครั้งที่แล้วอะที่บอกว่ามันควรมีจริงละ มีแต่เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ไม่เอานะ มัน1 ล้านเลยนะ มันแพงมาก อยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าหมดของจริง เมื่อกี้แค่ไม่เห็นเนาะ เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆ เพิ่งเปิดคลิปได้มาแป๊บเดียวเอง My God โอเคครับ ไปขี่รถเล่นดีกว่า แก้เครียด โอเคฮะ ค่อยๆไปครับ โอเค ประคองไว้ <laughs> ไฟเขียวไฟแดงไม่ลงไปละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตรงบันได พื้น โอ้ โอ้ เพิ่งเห็น กำแพงมา มาให้หมด มาให้หมด เงินมีเยอะเหลือๆ <laughs> เงินมีเยอะไม่ต้องห่วง ไหน ไหนอีก อุ้ยมันซ่อนได้เนียนมากเลยนะ เงินเหลือเยอะมากฮะ ของแถวนี้มันไม่แพงด้วยแหละ โอ้โห ต้องให้เดินหา อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดให้หมดฮะ โอ้ยใช้เงินเท่าเดิมอ่ะ อันนี้กำแพงหรู ใช้เงินเท่าเดิมฮะ มันก็ไม่แพงเท่าไหร่ มีเงินเยอะด้วยไง โอ้ข้างล่าง ใครเป็นยิมดีๆนี่เอง นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยโรงหนังเหรอ <laughs> โปรเจคเตอร์ไม่ โปรเจคเตอร์อยู่ไหน ห้องนี้คือ ห้องอะไรเนี่ย อ๋อ ห้องเกม ใช่ไหม ใช่ ห้องเกม ทีวีมา ดูกำแพงทำไม ดูซิมันจะมีอะไรต่อไหม โอ้ยมี มา Spawn โอ้มาแล้วเฮลิคอปเตอร์ขับได้ครับ What เพื่อนนายอยากได้เฮลิคอปเตอร์ไหมเพื่อน <laughs> ผมได้เฮลิคอปเตอร์เฉย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะ มันขับยาก เราโอ้ยอย่าโอเค เรา <laughs> ทำการบิน บินเพื่อ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง จะจอดที่บ้านเพื่อนนะฮะ แล้วผมก็จะเซอร์ไพรส์เพื่อน มันมีเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว เพื่อน รีบมาดูดิไปไหนแล้วเนี่ย เจ้าของบ้านเฮลิคอปเตอร์ ไม่เอาหรือไง ของบ้านเจ้าของบ้านอยู่ไหน ของบ้านอยู่ไหน ไม่รู้ ไปละ เออมันต้องอย่างนี้ดิบินไปเลยฮะบินเฮลิคอปเตอร์ไปเลย เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันบินขึ้น map เลยได้ไหม ไม่มันสูงสุดได้แค่นี้ครับแต่บ้านเราตรงนู้น ใช่ไหมหรือตรงนี้ใช่ตรงนี้ตรงนี้ เราทำการออกเฮลิคอปเตอร์ <laughs> เฮลิคอปเตอร์จอดดีๆจอดดีๆ หนึ่งสอง <laughs> ผมอยู่บนบอลลูนแล้วครับ ลงมาเลย Spawn heli ตรงนี้นี่ไง เดี๋ยวนะซื้อรถ1 ล้าน ผมคันเท่าไหร่นะผมคันซื้อคันแรก คันละ1 ล้านเหรอ1 ล้านก็เท่าเฮลิคอปเตอร์เลยนะเอาคันที่แพงที่สุดมาเลยมาเท่าไหร่ โอ้ไม่เอาดีกว่าคันที่แพงที่สุดอ๋อ1 ล้านคันนี้ครับ เอาคันนี้ดิ คันนี้ เขาบอกแค่1 ล้าน แป๊บหนึ่งขอจอดให้มันดีๆก่อน นี่ <laughs> อยู่บนเมือง อยู่บนตึกที่สูงที่สุดใช่ไหมใช่อันนี้สูงที่สุด เราไปจอดตรงนู้น เฮ้ยมันมองยากอยู่นะ โอเคฮะเราบินขึ้นไปหน่อย3 2เฮ้ยจอดดีๆจอดดีๆผมกลัวมันหาย กลัวมันหายแล้วต้องแบบมาเรียกรถใหม่เอ้ยไม่ใช่นี่โอ๊ย มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยว มันขึ้นยังไงเลยเนี่ยโอ้ ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวช่วยชีวิตหน่อย มันจะไม่ขึ้นมาบนตึกอีกละเออนี่ โอ้ยตก ตกแล้วคือตก ต้องใช้ต้นมะพร้าวขึ้นมาฮะ ผมไม่เอาละ ไม่ขึ้นละ ไม่ขึ้นตึกละ ไม่ดื้อละ มา โอเค สวัสดีอะวัด สวิตคืออะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแมนชั่นผม แมนชั่น two ไม่เอาแมนชั่น two ไม่ แป๊บหนึ่ง เอาแมนชั่นผมคืนมาก่อน แมนชั่น two ค่อยว่ากันทีหลัง เอาบ้านผมอะบ้านผมอยู่ไหน เอาโอ้เกม เกมนี้เป็นเกมดี สอนให้เรารู้ว่าเราต้องอ่านก่อนไม่ใช่กดไปเลย